ในคลิปนี้ผมได้ทำการขุดภูเขาเกือบครึ่งลูกเพื่อที่จะเอาไปอัปเกรดหมู่บ้านที่อยู่ข้างบ้านของผม แต่ว่าบ้านหลังเดิมที่มีอยู่มันเล็กเกินไปครับ และมีไม่ครบทุกอาชีพ เพราะฉะนั้นผมจะทุบทำใหม่ไปเลย และเอาให้ครบทุกอาชีพ อ้าวสวัสดีชาวบ้าน ฉันคิดว่านะนายจะได้บ้านหลังใหม่แล้ว เพราะว่าฉันจะทุบหมู่บ้านเก่าพวกแกทิ้ง เพราะว่าหมู่บ้านแกมันดูน่ามาก ดูสิสภาพมันเป็นยังไงตอนนี้ ดูเหมือนว่าจะมีบ้านหลายหลังเลยที่ผมต้องทุบเนี่ย ในดูประชากรนี่ว่าเราต้องเตรียมอะไรยังไง อันนี้น่าจะเป็นประชากรหลักๆที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้ โอเค เราจะทำการรื้อถอนหมู่บ้านนี้ทิ้ง แต่ก่อนอื่น เราต้องเตรียมที่นอนให้มันก่อนครับ ระหว่างที่มันไม่มีบ้านอยู่ บ้านใหม่ที่ผมจะสร้างนะมันอาจจะมีไม่เยอะเท่าของเก่า แต่ว่าบ้านมันจะหลังใหญ่ขึ้นครับ แล้วก็มีห้องกว้างๆเพิ่มมากขึ้น เราต้องจัดการหมู่บ้านโซนแรกก่อน โซนแรกก็คือตรงนี้เนาะ อ่ะขออนุญาตทุบระฆังออกแล้วกัน ทำเป็นเขตเอาไว้ ไม่ให้ซอมบี้มันมารบกวนชาวบ้านครับ อันนี้เป็นเขตชั่วคราว วางที่นอนลงไปครับ เราจะทำจุดศูนย์รวมชาวบ้านไว้ก่อน แล้วก็ไปทุบที่นอนมาฮะชาวบ้าน ในเวลาทุบเตียง ไป ไปหาที่นอนใหม่ แล้วมันก็จะมานอนตรงนี้ นั่นไงตามแผนเป๊ะๆ เราต้องรีบเอาชาวบ้านมาไว้ตรงนี้ภายในคืนนี้ ไม่รู้ว่าจะได้ครบทุกโซนหรือเปล่า แต่จะเร่งทำให้เร็วที่สุด เอามาไม่ครบครับ แต่ก็เยอะอยู่ รู้สึกว่านะ เหมือนชาวบ้านโซนตรงนี้กับโซนตรงนี้จะแยกกันอยู่ เพราะฉะนั้นผมจะทำโซนวางเตียงไว้สองจุดแล้วกัน ก็วางไปครับ เตียงนอนที่เราเก็บมาเกือบทั้งหมู่บ้าน นี่ยังไม่หมดอีกนะเนี่ย ยังเหลืออีกเยอะเลย ต่อให้ชาวบ้านมันจะมีที่นอนหรือไม่มีที่นอน มันก็ต้องมารวมตัวกันตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันมีระฆัง ระฆังจะช่วยให้ชาวบ้านมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ ส่วนชาวบ้านตัวไหนที่มันรักสันโดษเนี่ยผมจะไม่สนใจอะนะ ผมจะเอาแต่ตัวที่มันเข้ามาในนี้เท่านั้น โอเค น่าจะเสร็จเรื่องชาวบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะ เพราะว่าส่วนที่เหลือก็เป็นส่วนน้อยของหมู่บ้านน่ะ ไม่ยอมเข้าไปสักที เตียงนอนอยู่ตรงนั้น เข้าไปได้นะ ใช่ไหม เขากำลังเข้าไปอยู่เปล่า เขาน่าจะปีนขึ้นไปได้ เอาอะครับ โอ้โห ทีนี้ก็เสร็จภารกิจเรื่องชาวบ้าน ต่อไปก็เป็นพวกโกเลมสินะ ต้องเคลียร์โกเลมออกก่อน เพราะว่ามันมีเยอะมากเลย อาจจะเหลือไว้สัก สองสาม ตัวให้มันแบบเฝ้าชาวบ้าน แต่ว่าที่มีอยู่ตอนนี้มันเยอะมากครับ มันอาจจะรบกวนผมในการสร้างสิ่งต่างๆได้ เหลือโกเลมไว้เท่านี้แหละ น่าจะปกป้องหมู่บ้านได้อยู่ ตัดไปตอนเช้าเลยแล้วกัน โอเค มาได้เวลาทำลายหมู่บ้านครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับผมนะ เคลียร์เกือบทุกหลัง ยกเว้นหลังนี้ เพราะว่าผมจะอนุรักษ์มันไว้ เพราะว่ามันเป็นปกคลิปของ อี พี ตอนที่ผมอัปเกรดหมู่บ้านครั้งแรก เท่าที่ผมคิดไว้ในหัวนะ วัตถุดิบหลักที่ผมจะใช้ในการสร้างบ้านมันก็จะมีเจ้า stone brick ไม้โอ๊กแล้วก็ไม้ spruce ในการตกแต่งบ้าน spruce ที่มันเป็น plank อ่ะ เออ มันจะได้แบบสวยๆหน่อย ใช้ในการสร้างหลายหลังเลยครับงานนี้ โอเค เดี๋ยวต้องเตรียม shulker box ไปเยอะๆ โอเค หินประมาณนี้ โอเค ส่วนไม้โอ๊กเรามีอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเราไปขุดจากบ้านมา โอ้โห เต็มเลยครับ มันยังขาดอีกวัตถุดิบหนึ่งครับ นั่นก็คือเจ้าไม้สปรูซนั่นเอง เราต้องมีผงกระดูกเอาไว้เร่งโตต้นไม้ แล้วก็ปลูกเป็นสี่ช่องครับ เราจะได้ต้นสปรูซยักษ์ ปั๊บ พื้นที่มันเปลี่ยนด้วย โอเค ไม่เป็นไร ถือว่าตรงนี้เป็นโซนปั๊มชั่วคราวแล้วกัน เดี๋ยวค่อยแก้เป็นบล็อกหญ้าทีหลัง ผมอาจจะได้ตัดแค่ไม่กี่ต้น เพราะว่าไม้สปรูซมันก็ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น ได้ หกสิบเอ็ด บล็อก ถือว่าเยอะอยู่ ปลูกสักสามรอบแล้วกันก็น่าจะพอดีแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มจากบ้านอาชีพที่พื้นฐานที่สุดก่อนแล้วกัน นั่นก็คือบ้านของอาชีพ farmer มันก็จะต้องมีบ้านเนาะ แล้วก็โรงนา บ้าน farmer ที่ผมวางแผนเอาไว้นะ มันจะต้องมีทุ่งข้าวใหญ่ๆให้ farmer มันได้ทำอาชีพแบบสบายใจ เริ่มจากตั้งแคมป์ไว้ก่อนว่าเราจะวางอุปกรณ์ไว้ตรงไหน อุปกรณ์ต้องพร้อมครับ เพราะว่าเราจะใช้อะไรบ้างในการสร้างก็ไม่รู้ โอเค ก็ประมาณนี้ อ้าว จะมืดอีกแล้วโอเค นั่นไม่ใช่ปัญหาครับ monster ไม่เกิดไล่เราแน่นอน โอเค นี่ก็ทำมาเป็น stone brick นิดนึงก่อนแล้วกัน สักหนึ่ง stack เอาไว้วางโครง โอเค มาตัวบ้านก็จะเริ่มจากตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็วางไปตึ๊บ โครงบ้าน วางไปปึ๊บปึ๊บ อ่า อีกสองวิก็เสร็จครับ โอเค เรียบร้อยครับ บ้านแบบที่ธรรมดาที่สุดของบ้านทั้งหมด บ้านของ farmer มันไม่เสร็จแค่บ้านครับงานนี้ เราต้องสร้างเจ้าโรงนาด้วย ผมจะไปต้องเอาแหล่งน้ำตรงนี้ออกนะ แล้วก็ถมให้หมดเลย ทีนี้เราก็จะทำโรงนาเนาะ โรงนาก็จะอยู่บริเวณแถวนี้ ส่วนตรงนี้ก็คือทางเข้า โอเค ต้องทำเส้นทางเข้าไว้ด้วย และส่วนโรงนามันก็จะมีสองโซนด้วยกันครับ โซนแรกคือโซนโกดัง ผมอาจจะเอาไว้เก็บของนะ หรืออาจจะปล่อยมันโล่งๆก็ได้ ส่วนโซนที่สองก็คือโซนเลี้ยงม้าครับ ทำไว้สามคอก เผื่อเจอตัวที่ถูกใจจะได้เอามาเก็บได้เลยโอเค ตอนนี้เราก็ได้บ้าน farmer กับโรงนาไปที่เรียบร้อยแล้วก็คอกม้า งานนี้ยังเหลืออีกหลายหลังเลยครับที่ผมต้องสร้างภายในคลิปนี้ ในส่วนหลังต่อไปเนี่ยขอเป็นชาวประมงแล้วกัน ชาวประมงต้องอยู่ใกล้แหล่งน้ำเนาะ ใกล้แหล่งน้ำที่สุดก็คือบริเวณตรงนี้ ตรงหาดทราย แต่ขอเป็นเอาบริเวณตรงนี้กัน เพราะว่าผมจะเอาหลังใหญ่ๆหน่อยโอเค บ้านชาวประมงธรรมดากว่าที่คิดฮะ สิ่งที่มันต้องมีของชาวประมงนั่นก็คือบล็อกบาเรลเนาะ ถ้าเอามากองไว้ตรงนี้มันก็จะแปลกๆนะ เพราะว่ามันเป็นบล็อกอาชีพ ชาวบ้านมันก็จะมาแห่กันมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งผมไม่ค่อยอยากทำอย่างนั้น ผมอยากให้บล็อกอาชีพมันอยู่บริเวณตรงท่าเรือตรงนี้เลย เนี่ยครับ ท่าเรือที่จะมีชาวประมงอยู่ แล้วก็บล็อกอาชีพมันก็จะอยู่ตรงนั้น โอเค ทำท่าเรือให้เสร็จดีกว่าอือ โอเค เรียบร้อย ได้ท่าเรือไปเรียบร้อยกับบ้านชาวประมง ส่วนต่อจากนี้ผมก็จะสร้างบ้านไปเรื่อยๆ ตามลักษณะของอาชีพต่างๆ เท่าที่ผมพอจะจินตนาการออกนะ งานนี้เต็มที่ครับ เอาให้ครบทุกอาชีพ โอเคครับท่านผู้ชมมาทีนี้เราก็เหลือแค่สามอาชีพที่มันจะเป็นต้องทำบริเวณพื้นที่แถวนี้ต้องย้ายวิลเลจเจอร์ครับถ้าจะทำอย่างนั้นแต่ก่อนที่จะย้ายเราจะไปสร้างบ้านหลังเล็กๆน้อยๆให้มันเต็มเมืองก่อนอันนี้มันจะเป็นบ้านที่ผมไม่ได้จำกัดว่ามันต้องทำอาชีพนู้นอาชีพนี้เท่านั้นถึงจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ผมไม่สนใจหรอกว่าตัวเจ้าของอาชีพมันจะนอนบ้านตามอาชีพตัวเองหรือเปล่าผมแค่อยากให้ชาวบ้านมันมีที่นอนที่แบบมันอยู่ในบ้านอ่ะมันปลอดภัยดีหลังจากสร้างบ้านหลังเล็กๆน้อยๆเสร็จผมก็จะไปสร้างบ้านอาชีพหลักต่อเลยครับระหว่างนั้นก็ค่อยปล่อยชาวบ้านก็ได้ผมไม่แน่ใจว่าพวกคุณอยากดู timelapse กันบ่อยๆหรือเปล่าแต่มันจะมาอีกแล้ว โอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับบ้านในหมู่บ้านพวกนี้และนี่ก็คือหมู่บ้านตอนต้น part นะครับผมส่วนนี่คือรูปแบบปัจจุบันผมได้สร้างสิ่งก่อสร้างไปทั้งหมดยี่สิบสามหลังด้วยกันครับเป็นอะไรที่แบบโอ้โหใช้เวลานานมากแล้วก็กำลังใจอย่างยิ่งและส่วนตรงนี้เหรอเอออนุสาวรีย์สักอย่างดีกว่ารูปปั้นวิลเลเจอร์แหละนะเดี๋ยวจะลองทำดูว่ามันจะเหมือนไหม โอเคก็ประมาณนี้กันนะหน้าวิลเลเจอร์มันเหมือนโมอายหรือเปล่าวะโอเคหลังจากสร้างอนุสาวรีย์เจ้าวิลเลเจอร์เสร็จแล้วผมจะไปจัดการเรื่องของเจ้า farmer ครับก็คือผมก็จะไปปลูกข้าวแบบให้มันมีแปลงขนาดใหญ่แล้วก็ล้อมรั้วเอาไว้นั่นเอง ฟาร์มแบบขั้นบันไดบอกเลยว่าใช้เวลาทำนานๆจากนั้นก็ย้ายบล็อกอาชีพโอเคเอาเป็นว่าบล็อกอาชีพมันก็จะอยู่บริเวณแถวนี้ตัวหนึ่งก็อยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งก็ทำด้านล่างแล้วกันปึ๊บจากนั้นก็โรยเมล็ดพันธุ์ให้หมดเลยครับมามีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนี่เอาไปเอาเมล็ดพันธุ์ไปเผื่ออยากปลูกเอาเมล็ดไปช่วยกันปลูก ปึ๊บโอเคปลูกข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยว่าแต่ torch ตรงนั้นมันเกะกะจังวะต้องเปลี่ยนไปใช้อะไรที่มันสวยงามกว่าอย่างเช่นโคมไฟกับรั้วปึ๊บ ป้าบแล้วก็โคมไฟเนาะทีนี้ตอนนี้เรามี torch อยู่ในตัวเยอะอยู่เราสามารถทำโคมไฟได้เอามาแปลงเป็นเศษเหล็กจากนั้นก็โคมไฟเยอะๆคราวนี้แหละเราจะจัดการทีละโซนกันให้ทุกที่มีแต่โคมไฟเอา torch ออกให้หมด สวยงามขึ้นเยอะนี่ไอ้จุดเล็กๆคือ torch นะส่วนไอ้เสาพวกนี้ก็คือโคมไฟก็ประมาณนี้การสำหรับหมู่บ้านแล้วก็โคมไฟทีนี้ก็ตกแต่งเล็กๆน้อยๆเนาะก็คือพวกต้นไม้อะไรพวกนี้สวนสาธารณะเดี๋ยวเราไปเตรียมต้นไม้มาก่อนแล้วก็ผงกระดูกเยอะๆก็จะมีพวกต้นโอ๊กต้น jungle อะไรพวกนี้ต้น jungle ก็เอาไว้อยู่บริเวณชายหาดก็ได้มันน่าจะสวยกว่าตรงไหนเป็นสวนสาธารณะตรงนั้นจะมีต้นไม้ ต้นไม้ jungle นี่สวยปึ๊บอันนี้ก็แค่เท่านี้กันใส่หญ้าไปเน้นสวยงามเข้าไว้ครับส่วนตรงนี้ก็ นิดนึงแล้วกันแล้วก็ดอกไม้มันก็จะถูกปลูกเป็นที่ปึ๊บ โอเคว่าแต่นะ ไอ้ม้าโครงกระดูกที่เราเก็บไว้มันอยู่ไหนวะ เอามาใส่คอกม้าหน่อย มันถึงเวลาแล้ว มามะ ม้าโครงกระดูก อยู่ไหนเอ่ย เออ นี่ไงม้าโครงกระดูก โอเค ได้เวลาไปที่คอกม้าแล้ว แกจะมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้ว ในวันนี้ มาแล้ว มาแล้ว คอกม้า คอกม้า นี่อยู่ตรงนี้ โอเค ไปตามเส้นทางแบบสวยงาม อ่ะ คอกแรก ตรงนี้ เข้าไปได้ไหม ชึบ นี่ไง ได้แล้วครับ ม้าหนึ่งตัว ม้าโครงกระดูกในคอกม้า ใส่หญ้าเข้าไป ให้มันแบบดูมีชีวิตชีวา พื้นที่แถวนี้มันเรียบมาก เรียบแบบสุดๆเลย ผมบอกเลยว่าโซนอาชีพชาวประมงนี่คึกคักที่สุดแล้ว นี่ ไอตัวไหนที่มันไม่มีอาชีพ มันก็จะมาทำอาชีพ fisherman หรือคือชาวประมง เพราะว่าบล็อกอาชีพมันมีเยอะมาก นี่มันก็เป็นชายหาดเนาะ ก็ต้องปลูกต้น jungle มันจะได้สวยๆ โอเค ตรงนี้ไม่มีใครปลูกได้ ปึ๊บ นี่มันต้องต้นสูงๆ ขอสูงๆ เออ โอเคครับท่านผู้ชม หมู่บ้านนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมบอกเลยว่าใช้เวลาทำประมาณสัปดาห์กว่าๆได้มั้ง <laughs> เท่าที่ดู ไม่สิ ประมาณเจ็ดวันได้ ยากกว่าทำหมู่บ้านใหม่ก็คืออัปเกรดหมู่บ้านนี่แหละ โอเค ก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงนี้กันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องผมกันนะครับ และไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ บาย เย้